นอนเบียดพี่เขา เอาพี่หายไปไหนแล้วลูก พี่ไม่ยอมนอนกับน้องนะคะ คนสวยพี่หนีไปแล้ว คนสวยเอาแต่ใจ ใช่ปะคะ อะไรอะ แปรงฟันแล้ว เตรียมนอนใช่ไหมคะ แปรงฟันแล้วก็เตรียมนอนใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ แปรงฟันแล้วก็เตรียมนอนใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ แปรงฟันแล้วก็เตรียมนอน ฝันดีนะคะ ฝันดีนะคะทุกคน รักนะ จ้ะ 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 ชอบจริงปะเนี่ย ไม่ใช่แงับมือแม่นะ หนูยิ่งแสบๆอยู่ โอเค โอเค นอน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  จ้ะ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  จ้ะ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  รักนะ